สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน มาพบกับจารย์บอลในช่วงบอลจบคนไม่จบ เราจะมาคุยกันหลังจากสิ้นสุดสัปดาห์ที่ 5 ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคน น่าจะมีความสุข คู่สำคัญสำคัญคู่ที่มีผลต่อการลุ้นแชมป์ทุกๆคู่ ผลออกมาเข้าทางและก็เป็นใจให้กับลิเวอร์พูลเป็นอย่างยิ่ง เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ลิเวอร์พูลก็เอาชนะเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์ 2-1 ถึงแม้ว่าช่วงท้ายเกมจะมีเสียวๆบ้าง แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของลิเวอร์พูลชุดนี้ครับ ที่ชอบทำอะไรให้ตื่นเต้นอยู่เสมอ ตามคอนเซ็ปต์ไม่เสียวไม่ใช่หงส์บอลจบคนไม่จบ เรามาดูประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่นอกเหนือจากเกมในสนามกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ก่อนแข่งเลยครับเดวิดมอยเขาก็ออกมาเล่นสงครามประสาท เพื่อรบกวนสมาธิลิเวอร์พูลโดยการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยซื้อผู้เล่นตัวเดียว แพงกว่าที่เอเวอร์ตันซื้อรวมกันทั้งหมดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทีนี้แฟนบอลหลายๆคนแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนก็ไม่พอใจ ว่าทำไมมอยถึงต้องออกมาแซวอย่างนี้ ผมอยากจะบอกทุกคนจริงๆนะครับว่าจริงๆแล้วนี่มันคือคำชมจากเดวิดมอย เพราะถ้าจะมีใครสักคนมาด่าคุณว่าไอ้รวย ไอ้เศรษฐี จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องไปโกรธเขานะครับ คุณควรจะดีใจและก็ภูมิใจครับ ที่ลิเวอร์พูลมาถึงจุดนี้ จุดที่ลิเวอร์พูลใช้เงินแบบมือเติบ เหมือนสำล้อถูกหวย เหมือนกับทีมใหญ่ๆที่เขาเคยทำกันในอดีตนะครับลิเวอร์พูลเราเคยน้อยอกน้อยใจว่าทำไมทีมเราถึงไม่มีเจ้าของรวยๆทำไมเราถึงไม่มีเงินไปซื้อสตาร์ดังๆ เราเคยมีแคมเปญ FSG Out ไล่เจ้าของสโมสรกัน เราไปด่าเขาว่าขี้เหนียวขี้งก ไม่ลงทุน แต่พอวันนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วครับ จุดที่เราใช้เงินอย่างสบายใจ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจทีมอื่น ใครจะด่าใครจะว่าเราก็ไม่ต้องสนใจเพราะว่าทุกทีมใช้เงินหมดครับ มีแต่เราเนี่ยแหละเพิ่งมาใช้ เราควรจะใช้กันมาตั้งนานแล้วนะครับ และสิ่งที่น่ากังวลจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องราคานะครับของนักเตะหรือยอดเงินรวมทั้งหมดที่เราใช้จ่ายสุทธิไป แต่จริงๆที่เราต้องกังวลคือเป็นเรื่องของผลงานของนักเตะที่เราซื้อมาต่างหากครับ เพราะว่าแคมเปญ รวยอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วย มันจ้องเล่นงานเราอยู่ หลักๆที่เขาจ้องเล่นงานเราก็มีโฟเรนเวียสอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็ฮูโก้ เอกิติเก้นะครับ ในรายของเอกกี้ ที่ราคาถูกที่สุดใน3คนนี้ตอนนี้ผมมองว่าแล้วทุกคนก็คงเห็นแล้วครับว่า เขาสอบผ่านเขาสามารถยิงกับแอสซิสต์ เขาใช้เวลาในการปรับตัวน้อยมากนะครับตอนนี้เล่นเหมือนอยู่ในทีมมานาน ก็ถือว่าโชคดีไปครับ ในรายของเอกกี้ แต่ที่เป็นเป้าโจมตีอย่างต่อเนื่องและหนักหน่วงนะครับ ก็คือ VS 007 กับอีซัก 002 ถ้ามองในมุมว่าเข้าใจแฟนบอลทีมอื่นเราก็ต้องเข้าใจเขานะครับว่า เขาต้องรีบแซวรีบแขวะ ซะตั้งแต่ตอนนี้ เพราะในอนาคตมุกแบบนี้มันจะใช้ไม่ได้ เราในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คือต้องให้กำลังใจไม่ต้องไปคิดมากครับ เพราะลึกๆแล้วพวกเราก็ต่างรู้ว่าจริงๆแล้วสองคนนี้เก่งมาก แล้ววันหนึ่งเขาจะต้องระเบิดฟอร์มได้อย่างแน่นอน พอถึงวันนั้นเนี่ย เราก็แค่เตรียม ตอกกลับ เตรียมเล่นเขาคืนครับ แฟนบอลอื่นทีมอื่นก็จะเจอคำว่า007 002ที่เธอล้อ มันล่อเธอแล้วนะ ก็หวังว่าจะถึงวันนั้นไวๆครับ หลังแข่งเสร็จ เดวิดมอยคนดีคนเดิม ก็ออกมาจวกออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้ง บอกว่ากรรมการเนี่ยเข้าข้างลิเวอร์พูลอีกแล้ว กรรมการเข้าข้างลิเวอร์พูลทุกสัปดาห์ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่เคยมีแมตช์ไหนที่ลิเวอร์พูลชนะอย่างขาวสะอาด ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับ โลกโซเชียลแฟนบอลส่วนอื่นๆทีมอื่นๆนักข่าวที่อื่นๆเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเพราะโชคช่วย ลิเวอร์พูลชนะเพราะซื้อกรรมการ ลิเวอร์พูลชนะเพราะโกง ในช่วงนี้เราจะเห็นข่าวแบบนี้เยอะครับ แล้วก็มันเป็นมีมที่กำลังดังที่เขาโจมตีแล้วว่า ถ้าลิเวอร์พูลเสมออยู่เนี่ยกรรมการจะต่อเวลาจนกว่าลิเวอร์พูลจะชนะ แต่ถ้าลิเวอร์พูลนำคู่แข่งอยู่ แล้วเวลาใกล้หมดกรรมการจะรีบเป่านกหวีดหมดเวลา เพราะกลัวว่าลิเวอร์พูลจะโดนยิง ด้วยความสงสัยด้วยความอึดอัด ผมก็เลยไปไล่เช็คดูว่า6นัดที่ผ่านมา ที่แข่งไปในฤดูกาลนี้นะครับมันมีนัดไหนบ้างที่เรายิง ในเวลา ที่มันเกินเวลาทดหรือเปล่า ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการยิงประตูชัยเนี่ยมันยิง ใน90นาทีอันนี้คือแบบที่1ยิงในช่วงทดเวลาก็คือ90บวกเวลาที่ ผู้ตัดสิน คนที่4ยกป้าย และก็แบบสุดท้ายแบบที่เขาโจมตีเรากันอยู่ก็คือว่า เรายิงในช่วงเวลาไหล คือกรรมการปล่อยเวลาไหลไปเรื่อยจนกว่าเราจะยิงเวลาไหลคืออะไรครับ เวลาไหลคือเวลาที่90ในเวลาปกติบวกเวลาป้าย บวก เวลาที่เลยเวลาป้าย พอเราลองไปดู ไปไล่ดูทุกนัดแล้ว ไม่มีนัดไหนเลยนะครับ ที่เรายิงในช่วงเวลาไหล ทุกท่านคงพอเข้าใจนะครับไม่มีนัดไหนเลย ที่เรายิงในช่วงเวลาไหลที่มันเกินเวลาที่เขาต่อมาให้ เรายิงชนะในช่วงเวลาก่อนเวลานะครับ แล้วก็ยิงชนะในช่วง90บวกเวลาป้ายทั้งนั้น ถ้าเขาจะมาบอกว่าเราโกง เรา ต่อเวลาไปเรื่อยๆเฮ้ย ก็ยิงในช่วงเวลาที่เขายกป้ายอยู่นี่ว่า เอา ถ้าบอกว่าเขายกป้าย มาแล้ว แล้วเรายิงแล้วเราบอกว่าเราโกง มันก็แสดงว่าการยิงทดเวลาเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้สิครับ ถ้าทำไม่ได้แล้วเอา นัดที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลตีเสมอ แมนซิตี้ นาทีที่90บวก3อาร์เซนอลก็โกงสิครับแบบนี้ เพราะนั้นอย่ามาใช้คำว่าโกงในช่วงเวลาที่มันยังไม่เลยเวลาป้าย นะครับ โอเคถ้าลิเวอร์พูลนะครับไปยิง ในนาทีที่90บวก30แล้วเวลาป้ายคือ10คือเลยมา20นาทีอะ แล้วเราไปยิงประตูชัย นั่นแหละครับค่อยมาบอกว่าเราโกงค่อยมาบอกว่า ทดเวลาจนกว่าจะชนะ โอเคครับจบไปนะครับประเด็นนี้ และสำหรับเด็กหงส์นะครับ ชนะก็คือชนะ จะชนะมากชนะน้อย จะยิงประตูชัยในนาทีที่1หรือยิงประตูชัยในนาทีที่90บวก10มันก็3คะแนนเหมือนกันครับ พอจบฤดูกาลเขาไม่มีใครมาสนใจรายละเอียดพวกนี้หรอกครับ เขาไปดูกันที่ว่า ทีมไหนได้แต้มเยอะสุดก็ได้ชูถ้วย และพอเวลาผ่านไป 20-30 ปี ไม่มีใครมาจำหรอกครับว่าลิเวอร์พูลชอบยิงช่วงทดเจ็บในฤดูกาลนี้ ทุกคนเขาไปรอดูที่แชมเปี้ยนวอล ไปนับจำนวนถ้วยกันบนนั้น เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระไม่มีใครจำหรอกครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับ ทีมอื่นเขาไม่รู้จะแซวอะไร ไม่รู้จะหาอะไรมาแซวมาแขวะมาล้อ เพราะลิเวอร์พูลนาทีนี้ มันหาอะไรล้อไม่ได้เลยจริงๆครับ มันชนะรวดทุกนัด เขาก็เลยต้องหาเรื่องอื่นๆที่พอจะแซวได้อย่างเช่นการใช้เงินซื้อตัวแพง แซวเรื่องการชนะช่วงทดเจ็บเขาหาเรื่องแซวได้แค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆครับ อีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะบอก นะครับว่าการยิงประตูชัยในช่วงทดเจ็บเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นนโยบายมันเป็นแผน มันเป็นการตลาดของลิเวอร์พูล เพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเนี่ยเคยชนะ คู่แข่งแบบขาดลอยตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยมาเยอะแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีครับ มันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของการเชียร์บอล คือพอมันขาดเยอะๆเนี่ย แฟนบอลก็จะหนีกลับบ้านก่อน ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยทำให้ ทีมคู่แข่งกลับบ้านก่อนเป็นประจำครับ ลิเวอร์พูลก็ด้วยความหวังดีก็กลัวว่าจะไม่คุ้มค่าเงินค่าตั๋ว ก็เลยเล่นให้มันสูสีให้มันตื่นเต้นจนวินาทีสุดท้าย นี่แหละครับ คือสิ่งที่ เราตั้งใจลิเวอร์พูลตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับมาถึงบิ๊กแมตช์คู่ที่2ระหว่าง แมนยูกับเชลซี ก็ ไม่มีอะไรน่าดีใจไปมากกว่านี้ครับผีชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 แบบสุดมันด้วยนะครับแล้วก็มีใบแดงถึง2ใบ โลกโซเชียลต่างไปชื่นชม ฟอร์มการเล่นของนักฟุตบอลแมนยู ทั้งที่จริงแล้วเราต้องไปชื่นชม เชลซี และก็โรเบิร์ตซานเชสนะครับ นี่คือ key man เลยครับ key man ผู้ช่วยยื้อชีวิตรูเบนอโมริม เราเนี่ยให้ความสำคัญให้เครดิตกับ โรเบิร์ตซานเชสน้อยเกินไป และเมื่อจบเกมนะครับรูเบนอโมริมก็ออกมาโม้ต่อนะครับบอกว่า แมนยูของเขาเนี่ย ชนะแชมป์โลกได้ เขาก็สามารถชนะทุกทีมในโลกได้ ตอนนี้มันก็ได้จุดกระแสให้แฟนบอลแมนยูเนี่ยฟื้นคืนชีพมีความหวัง แฟนแมนยูหลายๆคนก็ออกมาบอกว่าทีมกูกลับมาแล้ว ทีมกู อย่าเพิ่งตัดชื่อทีมกูออกจากทีมลุ้นแชมป์ อย่าเพิ่งตัดชื่อทีมกูออกจาก โควต้ายุโรป จากชัยชนะนัดนี้นะครับทำให้ บรรยากาศทั้งหลายแหล่ในทีมแมนยูดีขึ้น เก้าอี้ของรูเบนอโมริมก็แข็งแรงขึ้น และคาดว่าจะอยู่จนถึง วันที่ 19 สิงหาอย่างแน่นอนนะครับได้มาเยือนแอนฟิลด์ในเกมแดงเดือด ซึ่งก็ต้องยอมรับตรงๆว่า ถ้าไม่ใช่รูเบนอโมริม แดงเดือด ก็คงลดดีกรีความสนุกลงไปนะครับ ถึงตอนนี้ก็ดีใจกับแฟนแมนยูด้วยนะครับดีใจด้วยจริงๆ มาถึงบิ๊กแมตช์คู่สุดท้ายระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปืนกับเรือก็เสมอกันไปอย่างสุดมัน เสมอกันอย่างเข้มข้นนะครับ ในมุมของเด็กหงส์อย่างเราก็ไม่มีสกอร์ไหนจะดีไปกว่านี้แล้วครับการเสมอกันคือการตัดแต้มที่ดีที่สุดสำหรับทีมที่ เป็นทีมในกลุ่มแย่งแชมป์กับเรานะครับ จบเกมนะครับ แฟนอาร์เซนอลรวมถึง อาร์เตต้าก็ออกมา น้อยใจนะครับตัดพ้อบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้ว เราควรจะชนะมากกว่าจะเสมอ แมนซิตี้ลงไปอุดแมนซิตี้รถบัสแมนซิตี้ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนแมนซิตี้ เจออาร์เซนอลนัดนี้ มันช่างต่างชั้น อาร์เซนอลทำให้แมนซิตี้ต้องกลัวขี้หดตดหาย ไปแนวนั้นซะแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เขาอาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาตามตีเสมอครับอาร์เซนอลตามตีเสมอนะเขารอดตายนะครับ และถ้าใครได้ดู ตลอดทั้งเกมก็จะมองว่าก็จะเห็นได้ว่า จริงๆแล้วความน่ากลัวของอาร์เซนอล ในแมตช์นี้นะครับในแมตช์นี้ไม่ได้บอกว่าแมตช์อื่นในความน่ากลัวเนี่ย ได้บุกไปแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้ เสียวหรือน่ากลัวอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ แมนซีเขาก็สามารถที่จะจัดการเกมรับจัดการความเสี่ยงของเขาได้มาดีตลอด ลูกที่ตีเสมอก็ต้องยอมรับถึงความเป๊ะนะครับของการกระดกข้ามหัวคือถ้าไม่ยิงแนวนั้นน่ะ ไม่มีทางผ่านมือแน่นอน ผ่านมือของดอนนารุม่าแน่นอน โคตระเหนียวครับโคตรเก่ง ยังเสียดายเลยว่าทีมอื่นเนี่ยไม่ได้ซื้อไป ยังโชคดีนะครับที่ไปอยู่กับแมนซี ลองคิดดูสิครับว่าถ้าอาร์เซนอลติดต่อซื้อดอนนารุม่าไปแล้วตอนนี้ได้ดอนนารุม่ามาจริงๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า 99.99% ผมว่า อาร์เซนอลได้แชมป์ ที่เขาขาดจริงๆตอนนี้ผมมองว่าประตูระดับโลก และยังไงครับ พออาร์เซนอลยิงช่วงทดเวลาไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยครับว่ายิงนาทีบาปโกงบ้างอะไรบ้างแบบ ที่ลิเวอร์พูลโดน กลับกลายว่าโอ้เนี่ยสุดยอดสปิริตทีม เฮ้ยลิเวอร์พูลทำมาทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย แล้วก็โดนด่าว่าโกง โดนด่าว่าต่อเวลาจนกว่าจะชนะครับ สุดท้ายก่อนจบคลิปนี้ครับ ก็อยากจะฝาก อยากจะเตือนสติแฟนลิเวอร์พูลครับว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ในมายาคติ เรากำลังเพ้อฝันบางคนเนี่ย นึกถึงไปวันชูถ้วยแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้มันเพิ่งผ่านมาแค่ 5 นัด มันยังไวไปที่จะออกตัวหรือว่ามาคิดว่าได้แชมป์ รอให้ถึงช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่ก่อนนะครับ เราค่อยมาประมวลผลกันอีกที ช่วงนี้เราควรจะถ่อมตัวให้มากๆ โม้ให้น้อยๆ เกิดจับพลัดจับผลูดวงซวยขึ้นมาจริงๆ ถ้าเราพลาดเราจะไม่ได้ไม่เจ็บตัวมาก รอได้ชูถ้วยก่อนค่อยโม้ค่อยคุยมันก็ยังไม่สายครับ สุดท้ายนี้ครับ You will never walk alone จะแพ้จะชนะ จะเสมอจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์เราก็ยังคงเชียร์ทีมรักของเราต่อไป แล้วก็แมตช์ให้เชียร์แมตช์ต่อไปก็ ตี 2วันที่ 24 ครับ ไปตั้งปลุกกันให้ดีครับ เราจะได้ดูผู้เล่นตัวสำรองของเราได้ลงสนาม หลายๆคนเราอยากเห็นครับ ว่าเขาฟอร์มเป็นยังไง น่าจะคุ้มค่ากับการอดหลับอดนอนมาดูครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังชมคลิปจนจบนะครับ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ